โอเคมาครับรถธรรมดาเลขที่สองศูนย์หนึ่งจากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางพิษณุโลกครับ เมื่อกี้ผมไปงานศพมานะครับ อ่าเมื่อกี้เนี่ย โอมหาเพโลโอมหาภูมิผีอะไรเนี่ย <laughs> หาเพโลโอมหาภูมิผีคืออะไรทุกคน วันนี้สองศูนย์หนึ่งไล่รถจากดีเซลพีครับคล้ายๆ อือหือ หาเพโลโอมหาภูมิผีอะไรเนี่ยจำได้ไหม วันนี้ทำไมฟ้ามืดวะฝนตกหรือเปล่าวะ อือฮึ ไปเอาเลยรถมาแล้ว อือฮึ อือฮึ อืม อี อีตาซีครับ อืมเปิดบูธด้วย อือฮึ อีตาซี อือฮึสี่ห้าศูนย์สามครับ อือฮึ อือฮึ
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางมูลนากขบวนสามที่จะลงสถานีบางนาโปรดตรวจสอบด้วยสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาประจำจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจากที่ไม่ชานชาลาที่ถึงขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดา
อืม
เที่ยวขึ้นขบวนที่สองศูนย์หนึ่งโดยส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพมาทางสถานีพิษณุโลกที่โปรดเช็คการโดยสารและเช็คการที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนนี้มาจากสถานีบางนาไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานี ขอไก่สัญจรตะโกใจลงนะคะสถานีต่อไปตามลำดับ
ไม่รอดครับมาสองศูนย์หนึ่ง ไอ้นี่เหรอ
มาเออ
ไปดีครับ